One Day Trip เที่ยวระนองเส้นเมืองเก่าเหมืองสร้างเมืองหล่อหลอมชีวิตวัฒนธรรมและรากเหง้าแห่งระนอง ไปกับโครงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสานสัมพันธ์ไทยจีนมาลายูสไบกับบายาปาเต้อันดามันเรโทร สองพันยี่สิบห้า at ระนอง ทริปนี้เดินทางโดยรถสองแถวไม้รถประจำทางเอกลักษณ์จังหวัดระนอง ไปกันที่แรกพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองศึกษาประวัติศาสตร์เมืองระนองที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมที่จังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์สามพระองค์ จากนั้นไปศูนย์มรดกดีบุกสยามเรียนรู้ประวัติศาสตร์เหมืองดีบุกในจังหวัดระนองที่อดีตใช้เป็นสถานที่ทำงานของวิศวกรเหมืองแร่ชาวอังกฤษ และไปกันต่อที่ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวของชุมชนเหงาในอดีต ที่เก็บรวบรวมพระพุทธรูปและพระเครื่องโบราณรวมถึงข้าวของเครื่องใช้และเครื่องประดับมากมายในอดีต ตั้งอยู่ในวัดเหงาวัดสวยศักดิ์สิทธิ์วิวน้ำตกเหงาประดิษฐานหลวงพ่อดีบุก หรือพระติปุกะพุทธมหาสักยมุนีศรีระนังพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สร้างด้วยแร่ดีบุกทั้งองค์ และถือเป็นพระพุทธรูปดีบุกองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ใกล้ๆกันจะมีชุมชนบ้านเหงาให้ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตคนเหมืองแร่ในอดีต และเรียนรู้ภูมิปัญญาการร่อนแร่โดยการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเรียง อีกหนึ่งที่เที่ยวต้องห้ามพลาดบ้านร้อยปีเทียนสือให้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นแถมยังเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจปักหมุดแล้วตามมาเที่ยวกัน